พูดถึงของกินค่ะของอร่อยก็มีเหมือนกันคุณกวินแต่ว่ารสชาติบางอย่างต้องหลีกเลี่ยงนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของรสหวานนั่นเองค่ะโดยโครงการเด็กไทยไม่กินหวานนะคะแผนอาหารเพื่อสุขภาพสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพค่ะได้พาสื่อมวลชนค่ะไปเยี่ยมชมกิจกรรมต้นแบบในจังหวัดตรังค่ะ
ครับ อืมครับ
เครือข่ายเด็กไทยไม่กินหวานแผนอาหารเพื่อสุขภาวะสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพค่ะได้พาสื่อมวลชนไปเยี่ยมชมกิจกรรมต้นแบบในจังหวัดตรังนำโดยดรนายแพทย์ไพโรจน์เสาน่วมนะคะผู้ช่วยผู้จัดการสสสและทันตแพทย์หญิงปิยดาประเสริฐสมผู้จัดการเครือข่ายโดยดรนายแพทย์ไพโรจน์ค่ะก็ได้กล่าวถึงสถานการณ์การเจ็บไข้ได้ป่วยของคนไทยว่านับวันก็ยิ่งพบอยู่ในช่วงอายุเฉลี่ยน้อยลงเรื่อยๆดังนั้นค่ะจึงจำเป็นที่จะต้องให้ผู้ใหญ่เนี่ยหันกลับมาดูแลสุขภาพของเด็กเริ่มตั้งแต่ต้นทางกันเลยค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของอาหารการกินให้เหมาะสมตามวัยลดอาหารที่มีรสหวานมันเค็มเพื่อลดการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเมื่อเติบโตเข้าสู่วัยรุ่นและผู้ใหญ่รวมไปถึงปัญหาสุขภาพในช่องปากการเกิดโรคฟันผุซึ่งการลงไปทำงานในระดับพื้นที่ก็ถือว่ามีความสำคัญมาก
สำหรับพื้นที่จังหวัดตรังผู้จัดการเครือข่ายกล่าวว่าเป็นจังหวัดแรกๆที่ทำงานกับเครือข่ายเด็กไทยไม่กินหวาน มีนวัตกรรมออกมาเป็นระยะระยะเพื่อลดการกินหวานของเด็ก มีการขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบและเข้มแข็ง ทั้งที่โรงพยาบาลกันตัง โรงพยาบาลตรัง และโรงพยาบาลนายง จังหวัดตรังเป็นจังหวัดที่เข้าไปทำเรื่องการลดน้ำตาลในโรงครัวโรงอาหารในโรงเรียน ซึ่งมีการตรวจวัดออกมาชัดเจนว่าสามารถลดน้ำตาลลงไปได้กี่กิโลกรัมต่อเดือน และเมื่อพบว่าเด็กในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก มีปัญหาเรื่องของฟันผุเยอะ เครือข่ายก็เข้าไปทำงานกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เน้นกระบวนการทำสื่อภาพวาดเพลงนิทาน ทำเมนูอ่อนหวานสำหรับเด็ก และขนมอ่อนหวาน มีชมรมผู้ดูแลเด็กเล็กที่เข้มแข็ง ทันตแพทย์หญิงปิยดาระบุว่าแม้ช่วงหลังเครือข่ายเด็กไทยไม่กินหวาน จะเน้นการทำงานกับร้านกาแฟอ่อนหวาน จังหวัดตรังก็ขับเคลื่อนเรื่องนี้เช่นกัน และยังคงเน้นการทำงานกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและโรงเรียน โดยเฉพาะเข้าไปขยายผลประเด็นไม่กินหวานกับโรงเรียนขนาดใหญ่ได้ครับ